ไม่ไปไม่ไป
ไปไม่ได้หรอกจ้ะ
ที่ไปได้ไหมต้นพี่น้องนาเวทีเนี่ย
โอ้ย
ว่าเป็นอบุญบังไฟมือนี่
สุดยอดแล้วครับ
สวัสดีค่ะแอนอรดีค่ะ สาวผู้ดีเมืองขอนแก่นแฟนอยู่สารคามจ้า
ไม่ต้องหมุนเสาสำหรับแอนอรดีชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองอยู่แล้ว
แน่นอน
และวันนี้พี่น้องที่มาทุกท่านก็ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง
ใช่ค่ะเป็นยังไง
มาตั้งใจเพื่อสิมมวลโดยเฉพาะ
นี่หอดคนที่มาฟังน้ำเรืองเจ้าเห็นก็นั่งด้วยกัน
แก เมื่อนี้ก็ได้เอาน้ำเรืองมา
แม่ รับอะไรนี่นะ ก็มีพระเอกแม่ อันนี้นางเอกอันนี้โตวงแล้วก็ กุมารหน่อย โอ้ก็มี
ลำเรืองแบบว่ามีพระเอกก็ได้พระโตโกมันเป็นแต่ยองนางเอกอย่างเดียว
อ่อนซ่อนบุรีพี่น้องบุรีรัมย์คัก
โอ้โห เพราะว่าเจ้ามากเขาเนาะไปโตวง
จังน้อยกับลูกเบิดพี่น้องว่าบังกัน
ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับไม่มีใครน่ารักเท่าบุรีรัมย์อีกแล้ว โอ้โห
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาที่ อำเภอโนนสุวรรณนะคะ
อำเภอโนนสุวรรณนะครับกับงานสำคัญวันนี้ครับงานหมากไม้รสหวานสืบสานประเพณีนวัดวิถีโนนสุวรรณขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ขอบพระคุณสุวรรณโปรโมชั่นเฮียสูเกียรติเลิศในรักภาพในโอกาส